สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้จะพูดถึงคำสั่ง set และคำสั่ง reset สำหรับทั้งสองคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งสำหรับกดค่าสถานะให้กับอุปกรณ์ output นะครับ ซึ่งการทำงานจะทำให้สถานะของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ ถูกค้างสถานะเอาไว้ได้หรือเป็นการ holding สถานะนะครับ ก็กรณีที่เรา อยากจะค้างสถานะ output นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับว่าเรา ไม่อยากมายุ่งยากเรื่องการทำ self holding นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่ง set แล้วก็ reset ได้นะครับ อันนี้ตามตารางคู่มือนะครับคำสั่ง set เราจะพิมพ์ว่า set นะครับ ก็จะเป็นการ set บิตของ device นั้นๆนะครับ ให้ on แบบถาวรนะครับ ก็คือ permanent นะครับ ถาวรนะ ก็รูปแบบก็จะเป็นมี contact นะครับ มาเปิดคำสั่งแล้วก็ set แล้วก็ตามด้วย device นะครับ ช่องน้ำตาลนี่คือ device นะครับ device ที่ใส่ได้ก็จะเป็น output y นะครับ auxiliary relay m แล้วก็ state relay s นะครับ ส่วนคำสั่งอีกอันหนึ่งคือ RST หรือ reset นะครับ ก็คือ reset bit ให้มัน off นะครับ off แบบถาวรนะครับ ก็พิมพ์ RST นะครับ ที่ใช้ได้ก็จะเป็น output นะครับ y m s นะครับ data register นะครับ ตัว D ครับ แล้วก็ VZ นะครับ เป็นพวก index register นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ4ตัวนี้ยัง 3 ตัวนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็เราเรียนมาแล้ว 3 ตัวนะครับ นี่คำอธิบายตามนี้ครับ ตัวอย่างครับรูปนี้นะครับ เรามี contact NO ของ x0 นะครับ ถ้าเรากด x0 x0 ก็จะไปสั่ง set y0 ทำให้ y0 ทำงานค้างเลยนะครับ เราปล่อยมือออกจาก x0 y0 ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ กด x1 ครับ ก็จะไป reset y0 y0 ก็จะหยุดทำงานค้างนะครับ ตามนี้ครับดูกิจกรรมที่ 3.4 ครับ ก็รูปเดียวกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองวาดรูปดูครับ ครับเดี๋ยวเปิด GXWorks 2 นะครับ ไปที่ Project ครับ New ครับ FX CPU ครับ FX1N Simple Project ครับ Ladder ครับ แล้วก็โอเคนะครับ แต่ตั้งค่าสารครับ ตั้งค่าการสื่อสารคลิกที่ Connection ครับ เดี๋ยวเราไปเช็คหมายเลขพอร์ตก่อนนะครับ PC Property ครับ Device Manager แล้วก็ไปที่พอร์ตนะครับ เบอร์ 16 นะครับ ครับเลือกเป็น RS นะครับ เบอร์ 16 ครับ แล้วก็ 19.2K นะครับ ตามค่า default เลยครับ คลิก Connection Test ครับ Success แล้วถือใช้ได้ครับ กด Shift Insert 2 ครั้งครับ F5 นะครับ ใส่เป็น x0 ครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราจะเขียนคำสั่งนะครับคำสั่ง set เนี่ยเราจะไปเขียนแบบที่ชื่อว่า application instruction นะครับ ก็คลิกที่ F8 นะครับ เขาจะเป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ R set นะครับ set จริงๆจริงๆพิมพ์แค่ S ตัวเดียวก็ได้นะครับ เขาก็จะมีที่ขึ้นด้วย S ให้เราเลือกนะครับดับเบิลคลิกก็ได้ครับกันพลาดครับ set นะครับ เว้นวรรคครับ แล้วก็เป็น y 0แล้วเราก็คลิกโอเคได้ครับ ตามนี้นะครับ F5 อีกอันนึงครับ ใส่เป็น x 1นะครับ ไปคลิกที่ F8 ครับ พิมพ์ reset นะครับ กด R ตัวเดียวเลยครับ R ครับ แล้วก็มันจะมีหลายตัวให้เลือกครับ เลือก RST นะครับดับเบิลคลิกครับ แล้วก็เป็น Y 0คลิกโอเคครับ ทำการ build โปรแกรมครับ แล้วก็ write ครับ กด parameter นะครับ คลิกเครื่องหมายถูกแล้วก็ execute ได้เลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เปิด ทำการเชื่อมต่อวงจรนะครับ ก็ ใช้ขา ground นะครับ ground แล้วก็ x 0 x 1นะครับ ต่อกับสวิตช์นะครับ ตรงนี้ก็ลง ground นะครับ แล้วก็อันนี้เข้า x 0อันนี้เข้า x 1ครับ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อวงจรก่อนนะครับ อันนี้ ground นะครับเส้นนี้เป็นเส้น ground เชื่อมวงจรครับ เสียบอันนี้นะครับ แล้วก็ x 0ครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็ x 1นะครับ เส้นนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราเปิดมอนิเตอร์นะครับ ครับเปิดมอนิเตอร์ระบบครับ ครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าครับในส่วนของ สถานะของ Y0 นะครับ ตอนนี้ Y0 หลอดไฟยังไม่ติดนะครับ เขาอยู่ที่สถานะ Reset นะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่ม X0 ครับ ตัวนี้นะครับ กดปั๊บหลอดไฟ X0 ติดครับ Y0 ติดครับ แล้วก็คำสั่ง set Y0 ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ปล่อยมือออกครับ เห็นไหมครับ เขาก็สามารถค้างสถานะได้โดยที่เราไม่ต้องทำ self holding นะครับ กด x0 ครับกด x1 ครับ x1 ติดเห็นไหมครับ y0 ดับนะครับ แล้วก็สถานะของเขามาอยู่ที่ reset y0 ครับ ตามนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แบบนี้ก็ สามารถทำการค้างสถานะได้นะครับ โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็ บางกรณีที่เราไม่ต้องการทำ self holding นะครับ ก็ ใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราดูในคำถามนะครับ คำถามบอกว่า เมื่อกด input x0 แล้วเป็นยังไงครับ กด input x1 แล้วเป็นยังไงครับ กิจกรรมที่ 3.4 นะครับ กด x0 y0 ทำงานค้างนะครับ แล้วก็กด x1 y0 หยุด ทำงานค้างครับ คราวนี้ เนื่องจากว่า นะครับการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ มันก็จะมี ปัญหาหนึ่งตรงที่ว่าถ้าสวิตช์2ตัวนี้นะครับ x0 กับ x1 เนี่ยเป็นสวิตช์ที่สอดคล้องสัมพันธ์กันนะครับ ในแง่ตัวหนึ่งเป็นตัว start ตัวหนึ่งตัว stop นะครับ เราจะมีปัญหาเรื่องการกำหนดสิทธิ์การทำงานนะครับว่าการกำหนดสิทธิ์การทำงานนะครับ มันขึ้นอยู่กับการจัดวางตำแหน่งคำสั่ง set และ reset นะครับ แล้วก็ scan time ของ PLC นะครับ ซึ่งตามการทำงานนะครับ PLC จะ scan time ตาม ladder บรรทัดแรกก่อนนะครับ บรรทัดเนี้ยก่อน พอทำบรรทัดนี้เสร็จนะครับ มันเช็ค x0 เสร็จนะครับ แล้วมันก็มาทำการ set y0 นะครับเนี่ยมันก็จะสแกน input ประมวลผลแล้วก็ set output นะครับ แล้วก็ขึ้นมาบรรทัดต่อไปครับ สแกน input ประมวลผลแล้วก็ จัดการเรื่อง output ต่อนะครับ วนอยู่อย่างนี้นะครับนี่คือ รอบการ scan time ของ PLC นะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลา1 scan time ถ้าตามรูปนี้ก็คือนะครับที่เรากดซิมมาเนี่ย1 millisec นะครับ ก็ scan time 1รอบครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเรา กดสวิตช์2ปุ่มพร้อมกันนะครับ กดพร้อมกัน 2 ปุ่มครับนี่นะครับ x0 x1 ติดทั้งคู่นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้คำสั่งมันมาค้างอยู่ที่ reset y0 นะครับ y0 ไม่ติดนะครับ y0 ไม่ติด เนื่องจากว่าคำสั่ง reset เนี่ยมันอยู่หลังคำสั่ง set นะครับ มันก็เซตแล้วแหละ จริงๆคือมัน set y0 ก่อนแล้วมันก็มา reset y0 นะครับอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ ใน scan time รอบนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ y0 ไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราวางตำแหน่งอย่างเงี้ย ครับกด 2 ปุ่มพร้อมกัน y0 ไม่ทำงาน ครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับกด stop monitor นะครับ ไปที่ write mode ถ้าเรากลับใหม่นะครับ เรากลับใหม่เป็น แก้ตรงนี้นะครับ จากคำว่า set เป็นคำว่า reset นะครับ RST แล้วก็ตรงนี้นะครับ แก้เป็นคำว่า set นะครับ อย่างนี้นะครับ กลับกันกลับกัน x 0เป็น reset x 1เป็น set นะครับทำการ build นะครับ write โปรแกรม ครับกด start monitor นะครับ ตอนนี้มันค้างอยู่ที่ reset นะครับแล้วก็กด เรากลับกันนะกด x0 เป็น reset นะครับกด x1 เป็น set นะครับอย่างนี้นะ พอดีสลับคำสั่งกันแต่ถ้าเกิดว่าเรากด2ปุ่มพร้อมกันครับ เห็นไหมครับตอนนี้คำสั่งมาค้างอยู่ที่ reset นะครับเพราะว่ามันอยู่ล่างสุดครับ ตาม scan time ของ PLC ครับคือเขาจะสแกนว่าตอนนี้ x0 on อยู่เขาก็จะทำการ reset y0 y0 หยุดทำงานนะครับ จบบรรทัดนี้แล้วมา scan time แล้วต่อไปครับ กด มาเช็ค x1 ครับ x1 ถูกกดอยู่มาทำการ set y0 ครับแล้วก็วนเนี่ย reset แล้ว set reset แล้ว set แต่ว่าเนื่องจากเป็น มันเป็น relay นะครับนั้นมันก็ไม่ได้ทำงานเร็วมากนะครับมันก็เลยมาค้างอยู่ตรง set นะครับเพราะ set อยู่ข้างใต้นะครับนะครับจริงๆคือมัน reset แล้วก็มา set reset แล้วก็ set เงี้ยต่อเวลาครับแต่ว่ามันเกิดด้วยความเร็วสูงมากนั้นจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องลำดับการทำงานนะครับนั้นเราใช้ คำสั่งพวกนี้จะต้องเข้าใจเรื่อง scan time ของ PLC ด้วยนะครับว่า ใครทำก่อนทำหลังนะครับถ้าตามรูปนี้ครับบรรทัดที่0ทำก่อน แล้วก็บรรทัดที่2ทำต่อนะครับ เราเอาเซตไว้ข้างหลังนะครับพอกด2ปุ่มพร้อมกันมันก็เลยมาอยู่ตรงเซตครับว่าเป็นคำสั่งล่าสุดของเขานะครับแล้วเขาก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขา จะแวบไปทำอย่างอื่นก่อนนะแล้วค่อยกลับมารอบใหม่ด้วยเวลา1 millisec นะครับตามเนี้ยตาม scan time ของเขานะครับประมาณนี้ มันก็เลยมาติดอยู่ตรงสถานะเซตนะครับเพราะเป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ ของการควบคุม Y0 นะครับหลอดไฟมันก็เลยติดนะครับโดยเหตุผลนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปบอกว่างานมอบหมายนะครับให้วาดรูปและเขียนโปรแกรมที่มีการทำงานดังนี้ครับกดสวิตช์ x0 y0 ทำงาน x1 y0 หยุดนะครับกดสวิตช์ x2 y3 ทำงานกด x3 y3 หยุดนะครับก็ตอนนี้เรามี output 2 ตัวคือ y2 กับ y3 นะครับ y2 ควบคุมด้วย x0 และ x1 ส่วน y3 ควบคุมด้วย x2 แล้วก็ x3 นะครับเดี๋ยวเราแก้โปรแกรมนิดนึงครับกด stop simulation stop monitor นะครับเข้า write mode ครับตัวนี้ขอแก้กลับคืนนะครับแก้เป็น set ครับ ตัวนี้เหมือนกันครับเราก็แก้เป็น reset นะครับ ครับคลิกไปครับปั๊บครับโอเคครับตามนี้นะกด shift insert 2บรรทัดครับ shift insert shift insert ครับ จริงเอาสะดวกก็ลากเมาส์คลุมเลยครับคลุมอย่างนี้ครับ copy นะครับแล้วก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้ครับปั๊บวางครับแบบนี้ก็ได้ครับนี่ก็เร็วดีครับ คลิกตัวนี้แก้เป็น x2 นะครับ ตรงนี้แก้เป็น x3 ครับแล้วก็ตรงนี้แก้เป็น y2 นะครับ อันนี้ก็แก้เป็น y 3ครับ คลิกโอเคนะครับแล้วเราก็ทำการ build โปรแกรมครับ แล้วก็ write เลยครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการ start monitor ครับ ดูผลลัพธ์การทำงานนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวต่อวงจรก่อนนะครับ ก็เพิ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ x 2นะครับ เข้าตัวต่อไปครับ เข้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ x 3นะครับ เรียงเลยนะครับ x 0 x 1 x 2 x 3 x 0 x 1 x 2 x 3นะครับ เดี๋ยวเรากดครับ กด x 0ครับ ก็เซต y 2ครับ y 2ทำงานนะครับ กด x 1ครับ reset y 2ครับ ต่อไปกด x 2เซต y 3นะครับ y 3ทำงานแล้วครับแล้วก็กด x 3ครับ reset y 3 y 3หยุดนะครับ วงจรตามงานมอบหมายก็จะเขียนแบบนี้ครับ ตัวโปรแกรมเขานะครับ กด stop monitor ครับ แล้วก็เข้าสู่ write mode ครับ ครับก็วาดรูปลงไปครับ ตามนี้นะครับ ตามงานมอบหมายข้อที่ 2 ครับ รูปนี้นะครับ สำหรับวิดีโอเรื่องคำสั่ง set และ reset มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ